และนี่ก็จะเป็นร้านที่ผมทำงานอยู่นะ ตอนนี้ผมออกไปช่วยหน้าบ้าน set up นะครับ แต่ถ้าผมเปิดร้านคนเดียวเนี่ยผมก็ช่วยเขาไม่ได้หรอก ในส่วนของผมนะฮะ นี่เลยฮะงานประจำงานหลัก ตัดซอยครับ ไม่หวานเกินไป ไม่เปรี้ยวเกินไป ไม่ขมเกินไป ไม่กินดีกว่า ซึ่งตอนนี้ผมกำลังทำกาแฟให้เชฟก่อนนะครับ แก้วแรกเนี่ยจะเป็นกาแฟเชฟเสมอ นี่อัลมอนด์ลาเต้ทาดา อันนี้ผมให้ดูยาวๆกันฮะในช่วงเช้านะฮะเป็นช่วงที่คนก็เข้ามาเรื่อยๆแหละ แต่มันไม่ได้ยุ่งมาก ไม่ได้ยุ่งมากแบบ เอ้ยไม่มีเวลาหายใจเหมือนกับช่วง 11 โมงอะไรเงี้ย ช่วงเช้าส่วนมากก็จะเป็นกาแฟแบบ มา 1 มา 2 มา 5 ออเดอร์อะไรเงี้ย มันไม่ได้มาแบบ 10 20 เหมือนช่วงเที่ยงๆบ่ายๆนะฮะ อันนี้ก็กลับมาจากเบรกแรกนะฮะ สดจัดเลยตอนนี้คือเครื่องดื่มหน้าร้อนของผมนะครับ ฝั่งซ้ายสุดจะเป็นคาปูชิโน่นะฮะแก้วใหญ่ แล้วก็จะมีไอซ์ลาเต้ ฝั่งขวาก็จะเป็น flat white อันนี้น้องกำลังเท flat white อยู่นะครับ ดูนมนี่แบบ โอ้โห โอเค ช่วงบ่ายก็จะมาในช่วงของการปิดร้านนะครับ ผมก็จะเริ่มจากการทำความสะอาดเครื่องบดก่อน 3 เครื่องที่เราดูกันเมื่อเช้าเนี่ย แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายที่เราต้อง clean นะฮะ ก็คือ House Blend ของเรา clean ตอนนี้ก็แสดงว่า last order แล้วไม่มีกาแฟให้ทำแล้ว แสดงว่าจะได้กลับบ้านแล้ว <laughs> Bye น้ำ Bye guys. Bye Bree.